เครื่องซูเปอร์โรตารี่ เครื่องพ่นละอองฝอยระบบโรตารี่ที่ราชการเลือกใช้ นิยมใช้ในกลุ่มงานอบต อบจ เทศบาล สาธารณสุข รฟสต และหน่วยราชการ เป็นเครื่องที่อยู่ในคุรุภัณฑ์ 91,800 จัดซื้อจัดจ้างออกโดยกรมบัญชีกลาง เครื่องระบบโรตารี่คอมเพรสเซอร์ เทคโนโลยีจากเยอรมัน สามารถใส่น้ำยาฉีดพ่นกำจัดฆ่ายุงและแมลง เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก ควบคุมโรค และฉีดพ่นฆ่าเชื้อต่างๆได้ โดยหัวพ่นคุณภาพ สามารถฉีดพ่นได้ไกล ซึ่งผ่านการทดสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขว่ามีขนาดไซส์ของละอองฝอยที่ต่ำกว่า 30 ไมครอน ซึ่งเป็นละอองฝอยขนาดเล็กที่สามารถกระจายตัวครอบคลุมพื้นที่ได้ในบริเวณกว้าง มีระบบเบาะรองหลังเพื่อลดความร้อนและลดการสั่นสะเทือน ตัวเครื่องทำจากวัสดุที่มีคุณภาพ ทนต่อการกัดกร่อนของน้ำยา สะดวกต่อการใช้งานด้วยกลไกเปิดปิด ทำให้ใช้งานได้อย่างง่ายดาย สามารถฉีดพ่นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภายในอาคารหรือนอกอาคาร ที่พักอาศัย พื้นที่เกิดโรค โรงพยาบาล และสถานที่อื่นๆตามความต้องการ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและศูนย์รวมอุปกรณ์กำจัดยุงและแมลง เครื่องพ่นหมอกควัน เครื่องพ่นฆ่ายุง เครื่องพ่นละอองฝอย น้ำยาฆ่าเชื้อโรค นำเข้าจากทั่วโลก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พร้อมส่งสินค้าได้ทันที สามารถจะส่งภายใน 1-2 วันฟรีทั่วประเทศ พร้อมทีมงานที่ช่วยแนะนำการใช้งานให้แก่คุณ สินค้ารับประกัน 1 ปี รวมถึงบริการหลังการขายที่ดูแลด้วยทีมช่างมืออาชีพ มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนทันทีหากเกิดสินค้าชำรุด เราจะส่งสินค้ามาแล้วกว่า 500 เครื่องทั่วประเทศ มั่นใจได้เลยว่าเครื่องพ่นละอองฝอยโรตารี่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ตอบโจทย์การใช้งานของคุณ